ทุกคน อันนี้ก็คือยางที่ว่ามากรีดตอนที่ มันเวลามันไม่ได้นะทุกคนนะ ดูปึ๊บหน้ามันจะหนา หนาขึ้น แล้วตรงนี้ก็จะหนา น้ำมันก็จะหยุดเร็ว เพราะว่าหน้ามันหนาไปปิดไปปิดท่อน้ำยางนะทุกคนเนาะ ก็จะได้น้ำยางที่ปริมาณน้อย ถ้าเป็นเวลาประมาณสามโมงเช้า ขึ้นไปอ่ะผมจะไม่ค่อยกรีดนะ แต่วันนี้ผมดันให้มันเสร็จ ตอนนี้ก็อยู่เวลาประมาณสามโมง สามโมง จะสี่โมงละ สามโมงห้าสิบเอ็ด ก็จะดันให้มันเสร็จเลยอยู่ประมาณสี่แถว เอ้ยแล้วอยู่ประมาณห้าต้น อ่า ประมาณนั้นแหละห้าหกต้นเจ็ดต้น ก็จะดันให้มันเสร็จเลย เพราะว่าทุกทีก็จะเว้นไว้แค่สองแถวข้างบนเนาะ ก็ยางแล้วมันห่างนะทุกคนนะ ดูดูวัดเอาเองสามเมตรคูณเจ็ดเมตร ก็ใช้ไม้ไผ่นี่นะครับ ตัดวัดเอา มันก็เลยทำให้ร่องมันกว้าง พอร่องมันกว้างเสร็จปุ๊บ จริงๆที่เขาปลูกนะปัจจุบันเนี้ย มันจะร่องแบบแคบมากเลย แคบกว่านี้เยอะ ประมาณนั้นทุกคนก็มีโอกาส เราทำยางนะ เราคุยกับใครไม่รู้เรื่องหรอกแต่แถวบ้านผมเขาปลูก อะไรนะ อะไรเขาเรียกว่าส้มโอเนาะของผมปลูกอะไรบ้าง ผม นำทฤษฎีนำทฤษฎีส่วนคูณสาม ของอาจารย์ ท่านหนึ่งที่อยู่ภาคใต้เนาะ ก็ของเขาจะมีอะไรบ้าง ก็ของเขาจะมียางมีสละมีผักเหลียงมีอะไรประมาณนั้นแหละ ตามนั้นไป แต่ของเราก็มียางพารา ในร่องยางก็จะมีสละอินโด แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นสละสุมาลี ก็จะมีที่ปลูกใหม่ก็มีนะทุกคน นี่ปลูกใหม่ กระสอบนี่คือกระสอบขี้ไก่ กระสอบขี้วัว เนี่ยก็จะมี มีต้นไผ่อยู่ตรงกลาง ก็จะตัดทิ้งแหละ เพราะว่ามันเกะกะ ก็จะมีสละอินโดประปรายไป นี่ครับสละอินโดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้เลย ก็สละอินโดแถวบ้านเราเขาก็ปลูกเยอะนะ ปลูกเยอะปลูกเยอะเห็นเห็นว่าปลูกเยอะมีหลายที่ด้วย ของคนรู้จักกันก็มีอยู่เจ้าหนึ่ง ผมก็ ทำตามที่ อาจารย์เขาพูดมา ผมก็เลยอยากจะทำนะ เพราะว่ามันเท่าไหร่นะ ปลูกไปประมาณสิบ สิบแปดเดือนเหรอหรือเท่าไหร่ มันได้ผลผลิตอะเออ แล้วต้นก็ไม่โตด้วย แล้วมันได้ผลผลิตมันมันโอเค ถือว่าโอเคนะ ก็คุยกับใครไม่รู้เรื่อง เพราะว่าแถวนี้เขาปลูกส้มโอเนาะทุกคนเนาะ ส้มโอเขา เขามาคุยให้ฟัง เราก็นั่งฟังนะ แต่ถ้าเราจะไปคุยเรื่องสละให้เขาฟังอะ ไม่มีใครฟังนะครับ เดินเมินหน้าหนี เหมือนบอกให้เพื่อนปลูกยาง ตอนนั้นอะผมบอกให้เพื่อนปลูกยาง เพื่อนบอกเออ ปลูกไปเลยรวยไปก่อนเลย มันบอกอย่างนี้จำได้ทุกวันนี้เลยคำพูดของมันอะ จนทุกวันนี้มันปลูก จนทุกวันนี้มันไม่ได้ปลูกหรอกพ่อมันปลูกไว้ จนตอนนี้มันกรีดยางเป็นบ้าเป็นหลังเลย บอกให้ทำน้ำยางสิ ลองทำดูน้ำยางอ่ะ ทำแล้วจะติดใจ มันก็ไม่ทำไม่ยอมทำผ่านไปปีสองปีสามปี แล้วก็บอกเราก็บอกยางเรามันมีน้อย เราเราทำน้ำยางสดไปเนี่ย ได้ครั้งหนึ่งก็วันละแปดร้อย ตอนนั้นนะที่เคยได้ แล้วก็มาล่าสุดที่ได้ก็ได้พันห้าพันแปด เยอะสุดก็สองพันสองต่อหนึ่งวันนะ หนึ่งวันนะ ราคา ราคาอยู่ที่ประมาณหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทประมาณนั้นแหละ ตอนนี้น่าจะลดเหลืออยู่ประมาณหกสิบบาทห้าสิบบาทมั้ง แต่มันก็ยังพอได้อยู่นะ ถ้ากรีดจริงๆสวนนี้ก็ได้ อยู่ประมาณวันละหนึ่งพันบาท น่าจะประมาณนั้นนะ ก็คุยกับใครไม่รู้เรื่อง ก็เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่ปลูกส้มโอแล้วเขาก็จะมีกลุ่มปลูกคุยกัน ก็เขาคุยให้ฟังว่า เออ ปลูกส้มโอเนี่ยปีนึงตัดขายได้สองรอบสามรอบ แล้วแต่ว่าลูกมันจะโตไม่เท่ากันอยู่แล้วนะ ลูกสุกลูกไม่สุกอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ตัดทีนึงก็ได้แล้วสองหมื่น หมื่นสองหมื่น อย่างเงี้ย สามเดือน สี่เดือน อ่ะ สี่เดือนตัดทีนึงก็ได้แล้ว สองหมื่น หมื่นนึง อะไรประมาณเนี้ย <coughs> เรามาดูของเรา เออ มันก็ไม่น่าคุยจริงๆเลยวะ ของเรากรีดได้วันละพันอ่ะ สิบวันก็หมื่นแล้ว ของเขาล่อไปสามเดือนสี่เดือนถึงจะได้หมื่นอ่ะ เออ เราก็ไม่คุยแล้วก็ฟังเขา ฟังเขาเฉยๆ ถ้าทำยางน้ำยางเป็นอาทิตย์อ่ะ มันก็จะได้ราวๆประมาณสี่พันถึง ถึงห้าพัน ประมาณนะ ประมาณนั้นนะ สวนเนี้ย สี่ร้อยต้น ก็คุยกับใคร คุยกับใครไม่รู้เรื่องอีกเหมือนกัน เพราะว่ามันจะได้จริงเหรอวะ อะไรประมาณเนี้ย เขาไม่เชื่อไง เขาไม่เชื่อจนมีผู้ ผู้ ผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาทำ ไอ้คนบ้านเราที่ทำยางพารากันน่ะ เพราะว่าเป็น อาจจะเป็นผู้นำหมู่บ้านมีโครงการมา แล้วคือได้กล้ายางมาปลูกไง ก็ อ๋อ ของฟรีเอามาปลูก อะไรประมาณเนี้ย คือมันอย่างนี้นะ แต่ถ้า แต่ถ้าให้ซื้อมาปลูกเลยอ่ะ เขาไม่ซื้อหรอก เขาไม่ปลูกหรอก มันจะมีอยู่ท่านหนึ่งที่เคยเป็นอดีตอบต.เก่า ปลูกยางพาราไว้แปลงหนึ่ง อ่า ตอนนั้นมันมีโครงการแจกยางพาราอยู่ จำได้ แล้วก็ผู้ช่วย ไอ้ไม่ใช่ผู้ช่วย ผู้ใหญ่ที่ ที่เคย ที่เราไปคุยกับคนเนี้ย มันอาจจะมีโครงการแจกยางหรือเปล่า ก็เหมือนแก๊สเอทิลีนไง แก๊สเอทิลีน ถ้าเกิดเขาให้ เขาให้คนสวนทำอ่ะ คนสวนเขาไม่ซื้อไม่ทำหรอก เพราะไม่กล้ากลัวตาย ก็พวกยางการยางก็เลยเอามาแจกไง แจกแล้วมัน มันทำแล้วมันได้ดี อืม ประมาณนั้นทำแล้วน้ำยางมันไหลนะ ต้นมันไม่ตายหรอก ดีด้วย คือ เขาก็จะสุ่มให้คนนะเนาะให้คนไปลองใช้กันเนาะส่วนมากก็จะเป็นผู้นำหมู่บ้านอะไรเงี้ย ก็คือว่าถ้าเป็นลูกบ้านน่ะถ้ามียางเขาก็ไม่กล้าทำถูกปะล่ะ ประมาณนั้นนะครับทุกคน ก็เป็นโครงการดีๆของ ของโครงการยางพารา ก็ ประมาณนี้แหละครับ ก็ฟังเขาคุยเรื่องส้มโอไปก็ ก็รู้สึกว่าเออเขาก็ปลูกเขาก็มีแนวทางของเขา เราปลูกอย่างนี้มันก็มีแนวทางของเราก็ว่ากันไป ตามถนัดละกันอืมโอเคครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าที่พูดไปอ่ะเออมันมีข้อมูล เป็นไปได้ข้อมูลจริงๆอ่ะ เออ ถ้าถ้าถ้าพูดผิดไปก็ ต้องขออภัยอย่างรุนแรง แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ลบคลิป ออกแล้วกันเพราะว่า มันอาจจะทำให้เสียหายประมาณนั้น โอเคครับผมขอบคุณครับ